สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดากะสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะว่า อันทางสังขะตอนนี้เขาเจ้าว่าน้ำท่วม ตอนนี้สถานการณ์เป็นจั่งใดแน่ ตอนนี้นั้นแม่อันดามาอันสิฮอดการอาชีพสังขะแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ข่อยเลือกแล่นเส้นสองสี่ อัน น้ำน่ะมันเริ่มมันเริ่มขึ้นหลายตั้งแต่บ้านไทยสมเอ้ยตั้งแต่บ้านอีหยังก็บ้านตรอกใหญ่ บ้านตรอกใหญ่มาหาบ้านหลัก บางบ้านที่ว่า บางบ้านที่ว่าอันมันแบบจั่งใดล่ะ ที่ว่ามันอยู่ต่ำๆนะพี่น้องบ้านใดที่มันต่ำๆน่ะ น้ำก็เริ่มเอ่อขึ้นมาฮอดตีนเฮือนแล้ว มองทางบ้านหลักนี่เป็นตาย้านแฮงพี่น้อง น้ำมาแบบเต็มเลยเมื่อกี้ข่อยว่าได้จอดถ่าย